สวัสดีค่ะแหม่มมาร์โคนีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Marconi Richness นะคะ เป็นพื้นที่การก่อสร้างบ้านเดี่ยวขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ครัวไทย มีอาคารโรงจอดรถภายใต้อาคารได้ 2 คันนะคะ แล้วก็มีระเบียงนะคะ ชั้น 2 นะคะ มีบันไดขึ้นชั้น 2 ให้ค่ะ บริเวณด้านในโครงการนะคะ ที่ตั้งอยู่ที่นิคมพัฒนาสาย 13 ซอย 2 ค่ะ ลูกค้าสามารถเดินทางมาจากตัวตลาดนิคมพัฒนานะคะ เพียง 2 กิโลเท่านั้นค่ะ ก็จะถึงกับโครงการ The Marconi Richness นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวมี 2 ไทป์ให้เลือกค่ะ เป็นไทป์ทรงปัญญานะคะ กับทรงนอร์ดิกค่ะ ลูกค้าสามารถเข้ารับชมบ้านจริงได้นะคะ มีบ้านที่สร้างเสร็จพร้อมให้ดูแล้วค่ะ สำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบบ้านที่มีพื้นที่ภายในตัวบ้านใหญ่นะคะ ก็สามารถเลือกสไตล์นอร์ดิกได้ หลังนี้ก็จะเป็นแบบว่า 4 ห้องเลยค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้พื้นที่ที่แบบเหลือไว้จัดสวนหย่อมทำสวนเยอะๆนะคะ ก็สามารถเลือกไทป์ที่ 2 ได้ค่ะ เป็นทรงปัญญาค่ะ พื้นที่ 56 เท่ากัน แต่ว่าตัวบ้านเนี่ยก็จะมีขนาดที่เล็กกว่าราคาก็จะเบากว่านะคะ ลูกค้าก็สามารถเข้ามาเลือกชมได้ ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนของการเทถนนนะคะ วันนี้ก็จะเทถนนคอนกรีตนะคะ เข้าด้านข้างก็จะเว้นไว้ก่อนนะคะ เอาไว้เชื่อมท่อประปาค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ตอนนี้บ้านก็ใกล้เสร็จพร้อมเข้าอยู่นะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะที่ 093-396-2949 ในเรื่องของราคานะคะ ลูกค้ารายได้อยู่ที่ 16,000 ถึง 17,000 บาทนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้แล้วนะคะ อัตราการผ่อนนะคะ ก็อยู่เพียง 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขการยื่นกู้ของแต่ละธนาคารที่ลูกค้าไปยื่นนะคะ อัตราดอกเบี้ยจะเป็นตัวกำหนดนะคะ ว่าลูกค้าจะต้องผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นค่ะ เพราะฉะนั้นที่โครงการเรานะคะ ก็สามารถที่จะยื่นกู้ได้ทุกธนาคารนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเนี่ยเลือกที่จะยื่นกู้แบงก์ไหนนะคะ ชื่นชอบโปรโมชั่นแบงก์ไหน อัตราดอกเบี้ยแบงก์ไหน ก็สามารถยื่นกู้ได้เลยสำหรับบริษัทที่มี MOU นะคะ หรือมี contact ในเรื่องสินเชื่อบ้านกับทางธนาคารนะคะ ก็แนะนำให้ยื่นกับทางธนาคารที่บริษัทมี MOU นะคะ ข้อดีก็คือจะได้รับอัตราดอกเบี้ยที่ ไม่สูงมากนะคะ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยก็จะทำให้เราผ่อนบ้านในราคาที่ต่ำลงนะคะ ถ้าดอกเบี้ยลดลงนะคะ ในส่วนของประตูบ้านค่ะ เป็นประตูเหล็ก 100% นะคะ ช่วงนี้เหล็กปรับราคาตัวขึ้นสูงนะคะ แต่เราก็ยังคงรักษาคุณภาพงานนะคะ ใช้เหล็กเต็มเหมือนเดิมนะคะ ตัวโครงเหล็กนะคะ ก็ด้านหลังอันนี้นะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วรอติดตั้งนะคะ ประตูกับตัว ระเบียงด้านหน้านะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของเหล็กไวเมดนะคะ ที่จะเตรียมทำถนนในวันนี้นะคะ สำหรับตัวประตูนะคะ เราให้ประตู2ช่องทางเลยนะคะ ก็คือจะเป็นประตูในส่วนของประตูโรงจอดรถนะคะ แล้วก็ประตูต้อนรับแขกค่ะ สามารถใช้งานได้จริงทั้ง2ช่องเลยนะคะ เปิดเข้ามานะคะ บริเวณด้านหน้าของโรงจอดรถตรงนี้นะคะ เราแถมฟรีให้เลยค่ะ เป็นพื้นโรงจอดรถนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ เป็นคอนกรีตสแตมป์ค่ะ แล้วก็ตัว โรงจอดรถเรานะคะ เทคานนะคะ ลูกค้าสามารถต่อเติมชั้นบนได้เลยนะคะ ชั้น2 ทำฝ้าให้ด้วยค่ะ มีไฟดาวไลน์ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวบันไดนะคะ เดินขึ้นชั้นบน ภายใต้ขาโรงจอดรถเราก็จะมีช่องเอาไว้สำหรับเก็บวัสดุอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะคะ ไว้ให้สำหรับลูกค้าด้วย ข้อเด่นของที่ The Marconi Richness อีกจุดหนึ่งเลยก็คือตัว รั้วบ้านค่ะ รั้วบ้านด้านข้างซ้ายและข้างขวานะคะ จะสังเกตเห็นว่าถ้าลูกค้าเข้ามายืนในบ้านเนี่ย รั้วสูงมากนะคะ จากบริเวณด้านถนนหลักด้านข้างเนี่ย มองเข้ามาเนี่ยไม่เห็นไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของลูกบ้านแน่นอนนะคะ รั้วสูงถึง2เมตรนะคะ ถนนด้านหน้าบ้านกว้าง 6 เมตรค่ะ เลี้ยวเข้าออกสะดวกสบาย เข้ามาด้านในตรงนี้พื้นจะเป็นคอนกรีตสแตมป์แบบนี้นะคะ พื้นคอนกรีตสแตมป์ลักษณะโทนสีของตัวบ้านก็จะเป็นสีเทาค่ะ ทำฝ้าโรงจอดรถให้นะคะ บริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะมีระเบียง <coughs> พื้นที่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เอาไว้นั่งเล่นพักผ่อนได้เลยนะคะ ลักษณะตัวบ้านก็จะเป็นบานกระจกค่ะ กรอบอลูมิเนียมสีดำกระจกเขียวตัดแสง พื้นที่ด้านหน้าก็มี พื้นที่ว่าง เอาไว้สำหรับจัดทำสวนหย่อมนะคะ แล้วก็ด้านข้างพื้นที่ว่างเหลือเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันก่อนนะคะ ตัวพื้นเนี่ยพื้นของบ้านทั้งหมดจะเป็นพื้นแกรนิโต้นะคะ ด้านหน้าตรงเฉลียงตรงนี้ก็ใส่ไฟดาวไลน์ให้ทำฝ้าให้นะคะ เข้ามาด้านในนะคะ ลูกค้าที่ชอบห้องโถง กว้างๆอยากใช้แบบทำกิจกรรมบริเวณห้องโถงเยอะๆนะคะ ก็ฝากไว้ด้วย The Marconi Richness ที่นี่เราให้โถงที่ใหญ่แล้วก็ ไฟดาวไลน์จัดเต็มไปเลยนะคะ 2 4 6 8 ทั้งหมด 8 จุดด้วยกัน แล้วเดี๋ยวมีโคมไฟระย้าห้อยตรงกลางอีก 1 จุดนะคะ แล้วก็เป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟแบบหลุมใหญ่ยาวไปจนถึงด้านหลังเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นห้องโถงขนาดกว้างมากๆนะคะ ลูกค้าบางท่าน อาจจะใช้พื้นที่ห้องโถงน้อยก็อาจจะเลือกบ้านอีกไทป์หนึ่งนะคะ เรามี2ไทป์แต่ถ้าต้องการไทป์บ้านที่ห้องโถงกว้างๆก็ ไซส์นี้นะคะ เหมาะเลยค่ะ ห้องโถงใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็ยังมีประตูเปิดออกด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้พื้นที่ด้านข้างเนี่ย เราเว้นที่ว่างไว้ให้ถึง 3 เมตรนะคะ ความกว้าง 3 เมตร ก็ยาวไปถึงด้านหน้าบ้านเลยค่ะ สุดหลังบ้านตรงนี้นะคะ ด้านหลังบ้านกำแพงสูงมากนะคะ 2.50 เมตรค่ะ เนื่องจากว่าที่นี่เป็นแบบ เป็นเชิงเขาเบาๆนะคะ ก็ทำให้บ้านเนี่ยต้องแบบเป็นบ้านลดหลั่นเล่นระดับนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมีบันได ให้นะคะ บานประตูเปิดออกอากาศถ่ายเทดีลมเย็นค่ะ ลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านที่เหมาะกับการพักผ่อนหลังเลิกงานนะคะ ก็ มาเยี่ยมชมได้ค่ะ แล้วก็ลูกค้าบางท่านอาจจะทำงานเข้ากะตอนกลางคืน ต้องการแบบใช้ชีวิตกลางวันนอนหลับพักผ่อนแบบเย็นๆเงียบๆสงบๆนะคะ ที่นี่ไม่มีเสียง ดังเลยค่ะ ก็จะมีเพียงแค่เสียงลมเท่านั้นนะคะ เป็นเสียงธรรมชาติค่ะ ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้ ตอนนี้มีบ้านพร้อมโอนนะคะ ว่างอยู่ อีกหนึ่งหลังนะคะ ก็ลูกค้าที่สนใจแล้วก็อยากได้บ้านที่พร้อมอยู่เลย ก็สามารถเข้ามาเลือกชมได้นะคะ ยังมีว่างอีกหนึ่งหลังนะคะ วิธีการติดตั้งวงกบประตูของที่ The Marconi Richness นะคะ เราจะใช้วงกบ UPVC แบบนี้นะคะ ข้อดีก็คือจะช่วยในเรื่องของระบบปลวกในอนาคตนะคะ ก็ทนทานแข็งแรงค่ะ เป็น UPVC สีขาวนะคะ ประตูก็เป็นแบบเคลือบแบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งลวดลาย สวยงาม ประตูห้องน้ำนะคะ ก็เป็น UPVC เกรด A เช่นเดียวกันนะคะ เป็นวัสดุเกรด A อย่างดีนะคะ อยากให้ลูกค้าได้มาดูการเลือกใช้วัสดุของการก่อสร้างบ้านของ The Marconi นะคะ เราก็ใน ปัจจุบันนะคะที่ ค่าก่อสร้างวัสดุต่างๆดีดตัวขึ้นสูงนะคะ ทาง The Marconi ก็ยังคงใช้สเปคเดิมนะคะ มาตรฐานเดิมเลยนะคะ ตัวโครงสร้างบ้านนะคะ เราเทปูนเนี่ยเต็มตามใบอนุญาต แล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างผนังบ้านก็ใช้อิฐมวลเบานะคะ ตัวห้องน้ำเราใช้อิฐแดง โครงสร้างด้านบนนะคะ หลังคาเป็น CPAC โมเนียของ SCG ค่ะ แล้วก็ตัว เหล็กนะคะก็ใช้เหล็กกัลวาไนซ์นะคะ มีบุกันร้อนด้วยเวลาลูกค้าเข้ามาในบ้านก็จะรู้สึกแบบเย็นนะคะบุแผ่นสะท้อนความร้อนเข้าไปนะคะแล้วก็ยังมีระเบียงเอาไว้ให้ลูกค้า take view ช่วงเวลายามเย็นชั้นบนนะคะมีบันไดให้ครบเลยนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณห้องนอน Master Bedroom ของตัวบ้านนะคะทุกห้องของเราเนี่ยจะมีช่องแอร์แบบนี้ให้ด้วยนะคะเอาไว้ติดตั้ง แอร์ได้เลยค่ะเชื่อมต่อได้เลยไฟดาวไลน์4จุดด้วยกันนะคะในห้องนอน ความสูงจากพื้นถึงฝ้านะคะสูงถึง3เมตรทุกห้องเวลาลูกค้าเข้ามาจะรู้สึกว่าบ้านมีความโปร่งสูงมากๆนะคะ pressure เวลาเรายืนสำหรับ ท่านที่มีรูปร่างค่อนข้างสูงใหญ่นะคะก็จะรู้สึกเข้ามาแล้วก็คือไม่อึดอัดหายใจสะดวกนะคะ สวิตช์ไฟปลั๊กไฟเรามีให้รอบห้องนะคะห้องนี้ก็เป็นห้องนอนหลักนะคะห้องนอนหลักของเราก็คือจะมีห้องน้ำในตัว master เป็น master bedroom ที่มีห้องน้ำในตัวนะคะอยากให้ดูในส่วนของตัวประตูนะคะ ประตูเนี่ยเราติดตั้ง เขาเรียกการติดตั้งแบบเปียกนะคะก็คือติดตั้งหลังที่เรา ก่ออิฐฉาบปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็บานประตูเราก็ใช้แบบเกรด A เลยนะคะ ในส่วนของประตูห้องน้ำก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นวัสดุเกรด A อย่างดีอันนี้ก็อยากให้ลูกค้าได้สังเกตในเรื่องของวัสดุการก่อสร้างต่างๆนะคะที่ทางโครงการของเราใช้นะคะลองมาจับสัมผัสดูนะคะว่า feeling ความรู้สึกเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ บานกระจกอลูมิเนียมอะไรเงี้ยก็คือใช้แบบสินค้าที่ทนทานแน่นอนนะคะ ถัดมาในส่วนของห้องน้ำนะคะห้องน้ำเนี่ยเราก็เป็นอ่างแบบนี้นะคะก็คือเทหล่อขึ้นมาแล้วก็ใช้เป็นอ่างแบบฝังนะคะลงในเคาน์เตอร์ปูนนะคะ แล้วก็ส่วนของ ห้องน้ำเนี่ยเราก็ built-in นะคะช่องเก็บของไว้ให้ครบเลยนะคะด้านหลังก็จะเป็นลายวินเทจแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะ ตกแต่งห้องน้ำเพิ่มเติมได้มีช่องระบายอากาศแถมมุ้งลวดให้ด้วย มุ้งลวดเนี่ย ถ้าเกิดว่าในห้องน้ำไม่มีมุ้งลวดในห้องน้ำเนี่ยปกติเราจะเปิดช่องระบายอากาศไว้ตลอดนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเปิดช่องระบายอากาศไว้ตลอดเราไม่มีมุ้งลวดเนี่ยตอนกลางคืนจะทำให้ <coughs> พวกแมลงต่างๆเนี่ยสามารถบินเข้ามาได้นะคะตรงนี้เราก็เล็งเห็นโอกาสตรงนี้ก็เลยใส่มุ้งลวดให้ลูกค้าเลยนะคะเพื่อป้องกันพวกแมลง ต่างๆ หรือสัตว์เลื้อยคลานต่างๆ ที่จะปีนป่ายเข้ามาในห้องน้ำของเราได้นะคะ ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยก็คือปูกระเบื้องชนฝ้าข้างบนเลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยระดับความสูงจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยสูงถึง 3 เมตร ประมาณ 3 เมตร 15 เซนติเมตรเลยนะคะ ปูขึ้นไปสูงเลย แล้วก็กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งให้ครบเลยนะคะ พื้นก็แยกเป็น 2 step นะคะ step ส่วนแห้งกับส่วนเปียกค่ะ มี partition กั้นนะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ครบแล้วนะคะ ใส่คิ้วสีทองค่ะ ลายในห้องน้ำก็จะเป็นโทนครีมครีมขาวๆ เป็นลายหินอ่อนนะคะ เหตุผลที่เราเลือก ห้องน้ำเป็นลายนี้นะคะ ก็เล็งเห็นในเรื่องของระยะยาวในอนาคต 20 ปี 30 ปีข้างหน้า ถ้าเกิดว่าลูกค้าเกิดการ เจาะห้องน้ำ เจาะน็อตเจาะอะไรเพื่อที่จะแขวนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในห้องน้ำ แล้วเกิดกระเบื้องห้องน้ำแตกร้าว ลายนี้ในอนาคตอีก 10-20 ปีข้างหน้าเนี่ยยังไงก็คือมีแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นลาย standard มาตรฐานทั่วไป ลูกค้าสามารถซื้อเปลี่ยนเองได้ในอนาคต โดยที่ทำให้ห้องน้ำเนี่ยไม่เสียรูปทรงของความสวยงาม แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนยกแผงในกรณีหากระเบื้องไม่ได้ลายนี้เป็นลาย standard มียาวๆไปหลายรุ่นเลยค่ะ ไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะในส่วนของห้องน้ำเราก็ กำชับช่างในเรื่องของระบบท่อระบาย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ ระบบชักโครกท่อระบายน้ำต่างๆ ต้องวางระบบแนวท่อให้ดี เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย มันเป็นปัจจัยสำคัญในการ ทำให้ลูกค้ามีความสุข เวลาเรามีความทุกข์เราเข้าห้องน้ำเข้ามาแล้วเกิดห้องน้ำไม่สะดวกมันก็ยิ่งทุกข์หนักไปใหญ่ เพราะฉะนั้นเข้าห้องน้ำเราต้องมีความสุขมากที่สุด เข้ามาแล้วก็คือสบายตาว่าง ไม่รู้สึกว่าแคบ แล้วก็สีไม่กดดันเป็นสีแบบครีมครีมขาวๆแบบนี้นะคะ เข้ามานั่งทำธุระก็สะดวกสบายค่ะ ซึ่งห้องน้ำทั้งสองห้องของเรานะคะ ก็เป็นห้องน้ำขนาดเท่ากันนะคะ สิ่งที่จะแตกต่างนะคะก็คือ shower ค่ะ ในห้องน้ำในห้องนอนเนี่ยเราจะให้ rain shower แต่ห้องน้ำส่วนกลางเนี่ยเราจะให้ shower อย่างเดียวนะคะ ส่วนวัสดุสุขภัณฑ์ต่างๆเนี่ยให้เหมือนกัน แล้วก็วัสดุพวกก๊อก rain shower shower ต่างๆเนี่ยเราใช้เป็นก๊อกโทนสีดำนะคะ ซึ่งก็จะตัดเข้ากับตัวห้องน้ำซึ่งเป็นโทนขาวทองดำนะคะ เป็นโทน3สีนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลวดลายวินเทจแบบนี้ค่ะ ไฟในห้องน้ำเราใช้ไฟดาวไลน์นะคะ 2 จุดเลยค่ะ ใครที่แบบชอบเข้าห้องน้ำนานๆเนี่ยอยากให้มาลองดูที่นี่อาจจะมีความสุขสำหรับการใช้ชีวิตในห้องน้ำเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ลองเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของห้องนอนที่2ค่ะ ห้องนอนที่2นะคะ ก็จะมี หน้าต่างด้านข้างตรงนี้ด้วยสองบานหน้าต่างนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างช่องใหญ่อีก1ช่อง เรียกได้ว่า อากาศถ่ายเทดีแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยอยู่บนเนินค่ะ ลมเย็นตลอดทั้งวันนะคะ เราแถมมุ้งลวดให้ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ มีความกังวลนะคะ ว่าซื้อบ้านแล้วอาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของการติดเหล็กดัดนะคะ ที่นี่เนี่ยเรา ใส่มุ้งลวดให้นะคะ ถ้าลูกค้ายังไม่สะดวกใส่เหล็กดัด อย่างเงี้ยก็สามารถอยู่ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใส่เหล็กดัดได้นะคะ ที่นี่มีความปลอดภัยค่ะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ อยู่ใกล้ตลาดนิคมพัฒนา แล้วก็หน้าปากซอยซอย 3 ของเราเนี่ย ก็มีร้านขายของชำนะคะ Grab Food Panda เข้าถึงแล้วนะคะ สามารถโทรสั่งอาหารได้ ร้านขายของชำด้านหน้าก็โทรสั่งได้เลย ก็มาส่งที่โครงการได้นะคะ น้ำที่นี่เราเป็นระบบน้ำประปานะคะ เป็นเขตความรับผิดชอบของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านฉางนะคะ ไฟฟ้าก็เป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของสาขานิคมพัฒนานะคะ เพราะว่าในบางจุดของนิคมพัฒนาเนี่ย ตัวประปายังเข้าไม่ถึงนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ย The Marconi Richness เป็นประปาภูมิภาคของบ้านฉางนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่กังวลในเรื่องของไม่อยากใช้น้ำบาดาลกลัวน้ำจะแดง อันนี้หมดกังวลได้เลยของเราเป็นน้ำประปาส่วนภูมิภาค เขตความรับผิดชอบของบ้านฉางนะคะ อันนี้เป็นส่วนของบริเวณห้องโถงค่ะ ห้องโถงกว้างมาก อยากให้ลูกค้าได้เข้ามาดู เพราะว่าลักษณะไลฟ์สไตล์ของการทำบ้านของแต่ละโครงการจะไม่เหมือนกัน ว่าจะให้ฟังก์ชันตรงไหนที่เป็นจุดเด่นของตัวบ้านนะคะ อย่างของ The Marconi Richness ของเราที่เป็นไทยทรงปัญญานะคะ ก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของห้องโถง ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการห้องโถงกว้างๆยาวๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีประตูนะคะ เปิดออกด้านข้างเอาไว้แบบ ทำสวนหย่อมเปิดออกไปเดินเล่นได้เลยนะคะ เนี่ยที่เนี่ยเหมาะสำหรับสายที่อยากทำคาเฟ่อยากแต่งบ้านสวยๆ อยากทำสวนสวยๆ หลังเนี้ยตอบโจทย์แล้วก็บ้านก็มีแบบความเก๋ๆ modern นิดนึงตรงที่เรามีบันไดขึ้นชั้น2เอาไว้ take view ก็สามารถที่จะจัดมุมถ่ายรูปได้เลยนะคะ สายคาเฟ่นะคะเหมาะมากๆค่ะ ใครที่แบบชอบจัดบ้านเอาไว้แต่งรูป ถ่ายรูปลงเป็นแบบ ขายงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นไลฟ์สดขายของอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นห้องนอนที่3นะก็ได้บานหน้าต่าง3บานพิเศษเลยก็คือมีประตูเปิดออกด้านหลังสำหรับกรณีที่ลูกค้าใช้พื้นที่ของ ห้องนอนไม่ถึง3ห้องห้องนี้สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องอเนกประสงค์ได้เลยไม่ว่าจะเป็นห้องครัวฝรั่งเป็นห้องทำงานเป็นห้องไลฟ์สดหรือจะเป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุนะคะเดินไปห้องครัวได้แล้วก็เดินมาห้องน้ำใกล้ๆก็ได้นะคะหรือจะแบบ เปิดประตูออกให้ผู้สูงอายุนอนพักผ่อนแล้วก็คนในครอบครัวก็สามารถมองเข้ามาก็คือเห็นอยู่ในสายตาตลอดสำหรับผู้สูงอายุที่ติดเตียงประมาณนี้ก็อยู่ได้แบบชิลๆสบายๆท่านจะได้รู้สึกไม่อึดอัดหรือว่าผู้สูงอายุนะคะที่มาจากต่างจังหวัดแล้วแบบมาอยู่โครงการบ้านจัดสรรแล้วรู้สึกว่าจะอึดอัดไม่มีธรรมชาติไม่มีออกซิเจนบริสุทธิ์ให้ หายใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะรู้สึกกังวลก็ลองพาท่านมาเยี่ยมชมดูที่โครงการก่อนนะคะที่นี่อากาศดีปลอดโปร่งลมเย็นทั้งวันแล้วบ้านเนี่ยไม่ทึบไม่ได้ชิดกันมากจนเกินไปนะคะลองพาคุณพ่อคุณแม่มาดูได้นะคะอันนี้ด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีครัวไทยให้สำหรับลูกค้าแล้วเดี๋ยวตรงนี้จะปรับพื้นแล้วก็ลงสีเพิ่มเติมนะคะตรงนี้บ้านยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะลูกค้าที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ตลอดตอนนี้ยังมีบ้านว่างนะคะบ้านว่างพร้อม โอนนะคะ ถ้าลูกค้าที่มีความพร้อมแล้วก็กำลังมองหาบ้านอยู่บ้านที่แบบว่าเสร็จเรียบร้อยพร้อมโอนนะคะอยากจะเข้าอยู่เลยนะคะก็ที่เนี่ยยังมีว่างอยู่หนึ่งหลังนะคะลูกค้าที่สนใจแล้วอยากจะได้บ้านพร้อมโอนนะคะอยากย้ายเข้าอยู่เลยนะคะติดต่อกันเข้ามาได้ที่ 093-396-2949 ค่ะสำหรับที่นี่ The Marconi Business นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าเยี่ยมชมตัวโครงการนะคะไม่ว่าลูกค้าจะตัดสินใจก่อนหรือว่าจะซื้อเลยหรือว่าจะแบบยื่นกู้ธนาคารจะซื้อเงินสดติดต่อได้เลยเรารับทุกกรณีนะคะแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาขั้นตอนในการยื่นกู้ของทุกธนาคารนะคะแล้วก็ไม่ว่าลูกค้าจะมีปัญหาประสบปัญหาด้านใดมีข้อสงสัยนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้ทางเราก็จะช่วยวิเคราะห์เอกสารช่วยเช็คให้ตอบคำถามให้ในสิ่งที่ลูกค้ามีความกังวลใจนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ The Marconi Business สำหรับช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดร้อนนะคะขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพให้แข็งแรงมีครอบครัวที่อบอุ่นขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ